สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว เบิร์กไวครับผมนะฮะ สตีเฟนเบิร์กไวนะฮะ เบิร์กไวหรือเบิร์กไวปะ สตีเฟนเบิร์กไวนะผมนะฮะ เบิร์กไวเบิร์กไวช่างมันนะผม แต่คนนี้นะฮะ เด็ดแน่นอน สตีเฟนเบิร์กไว นะครับอายุ ยี่สิบสอง ปีนะผม เล่นได้ทั้งซ้ายและก็ขวานะผม โดดเด่นเลยก็คือนะผม เกมรุก แปดเก้า ก็กลางนะฮะ ball control เก้าสิบเอ็ด ก็กลางๆ ค่อนข้างสูง แต่การเลี้ยงบอลเนี่ยเก้าสิบห้า สูงเลยนะผม นะฮะ แล้วก็มีจบสกอร์ได้นะ แปดเจ็ด จบสกอร์ แปดเจ็ด speed นี่ไง ตัวเด็ดนะผม speed เก้าเจ็ด speed ต้น เก้าแปด นะฮะ คนนี้ พลังการยิง เก้าสิบ ก็โอเคนะ balance เก้าเก้า นะผม โอเค คนนี้ เลี้ยงส่ง เดี๋ยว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 เปิดบอลส่งบอลเป็นไงเนี่ย เปิดบอลส่งบอลถ้าไม่ดีเนี่ยจบเลยนะ โอ้โห ส่งสั้นไม่ค่อยดี แต่เปิดบอลพอได้นะ ได้ โอเค นะผม เปิดบอลพอได้ ส่งสั้นไม่ได้เท่าไหร่นะฮะ ก็คือเลี้ยงไปริมเส้นแล้วก็เปิดให้เพื่อนยิงนั่นเองนะครับผม คนนี้เบิร์กไวนะฮะ ไป จับลงเล่น Open Challenge นะฮะ Open Challenge อยู่นี่นะครับผม จะเข้ามือหรือเปล่า จะเข้ามือหรือเปล่าคนนี้ ผมว่านะ อาจจะเข้ามือผมก็ได้นะ เชื่อไหม อาจจะเข้าสไตล์ผมนะ เพราะว่าริมเส้นปะเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงแล้วปาดเข้าใน แต่การยิงมันไม่เท่าไหร่วะ เลี้ยงปาดเข้าในส่งก็ได้ หรือว่าจะเปิดไปริมเส้นแล้วก็เปิดเข้าในก็ได้นะ เออ มันได้หลายรูปแบบนะผู้ริมเส้นอะนะฮะ เล่นง่าย เล่นง่าย เชื่อดิ เล่นง่ายนะผม มีเปเป้อีกคนอาทิตย์นี้ มีเปเป้ของอาร์เซนอลนั่นแหละนะผม ตัวนั้นแหละนะ โหดจัดบอกเลยนะผม เราดูว่าผม ส่วนวันพฤหัสเนี่ย วันพฤหัส ถ้า feature มาก็จะเป็น Player of the Week ก็จะเป็นของลีก ลีกเอ่อฝรั่งเศส เอ้ยไม่ใช่ดิ เยอรมัน บุนเดสลีกา นะผม ฮาเลนยิงไปหนึ่ง ฮาซาร์ด <laughs> ฮาเลนฮาซาร์ดอะไรเงี้ย ก็ ก็ อืม ก็ต้องรอดูนะครับ <laughs> ฮาเลนฮาซาร์ดนะฮะ โอเค มา เมสซี่ไม่ฟิตว่ะ จบแล้วนะ นี่มาก็ได้นะครับผม นี่มาเล่นฝั่งนี้ก็ได้ นะ โอเค ไป โอเค ผม เกมเริ่มฮะ
Oh, what a lovely, lovely day.
เกม เริ่ม เกมเริ่มนะครับผม
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
เบิร์ก ไว สตีเฟนเบิร์กไว สตีเฟน เบิร์กไว
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
ทุกคนคิดว่าไง ผมคิดว่าน่าจะเข้ามือนะ น่าจะนะ น่าจะ ต้องลอง
They've been talking about this one for a while, and they have uh, is also very, very high.
ใช้ อีกทีนะ ผม เบิร์กไว นี่ไงกระชากหลุดจริงด้วย
And uh, these supporters Who uh, were queuing round the block for their tickets as soon as we knew the date of the...
เอา ดิ เอาดิ กระชากหลุดว่ะ มาไว้ได้บอลอีกครั้งไป
Robertson plays it forward.
ได้นะหลุดนะ
He gets past his man.
หลุดนะเนี่ยไปคนเดียวเลยเนี่ย
He's an adventurous run down the left-hand side.
มาดู ตัวนี้ดิ แซงปะแซง วิ่งแซง วิ่งแซงทุกคน
Great run this, he's covered quite a distance.
แล้วก็ได้เปิดด้วยแล้วก็ได้โมงโอ้เข้า ไง นี่แหละของจริงตัวที่ต้องการนะฮะ เบิก วายนะผม
Just so calm under pressure.
นี่แหละตัวที่ต้องการนะฮะ
I think that defence there thought they were in a good position.
ตัวที่เข้ามือมันต้องแบบนัดเดียวรู้ เรื่องนะผม
They had it where they wanted, yet somehow he's won the scoring position when it didn't seem on.
สำหรับผมนะ ถ้าตัวไหนเข้ามือเนี่ยนัดเดียวรู้เรื่องเลยรู้เลย ว่าตัวนั้นแหละดี
It's really...
เบิกวายวิ่งแล้วหลุด หลุด
Going through.
หลุดแข็งแกร่งแข็งแกร่งลองปั่นโค้ง
Got a sight of goal here. There's the shot!
แข็งแข็งทุกคน ตัวนี้ดี
Kimmich.
โอเคผมจบครึ่งแรกฮะ
Referee's had a look.
ตัวนี้ได้เรื่องทุกคน
He's blown his whistle for half-time.
นะฮะ มีความเร็ว
There we are, off they go for half-time.
ส่งบอล ไม่ดิเปิดบอล มี ความเร็วเปิด
Plenty of did indeed come in the first half,
บอล แข็ง
but there
แข็งแกร่งเลยนะ
only been that one goal.
แข็งแกร่งนะเมื่อกี้เลี้ยงมาได้ยิงนะแต่
Very, very tight.
ติด ติดกองหลังนะ โหข้อมือว่ะ
Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfield really pat themselves on the back too.
นี่แหละตัวที่ ต้องการนะ ผม เล่นหนึ่ง นัดรู้เรื่องไม่ต้องไป เล่นเยอะนะผม
They worked tirelessly for me.
หนึ่งนัดรู้ เลยว่าเข้ามือหรือเปล่าฮะตัวอย่างเงี้ย สวย
Behind the ball instead of running beyond it.
เบิกวายอีกครั้งกระชากโอ้โดนเสียบ
They could even try to,
หลุดแล้วเมื่อกี้หลุดไปแล้วนะผมกระชากหลุดไปแล้วแม่งเสียบกันอย่างนี้นะฮะ ไปครับผมเนมาฮะ เนมา ลองเปิดเอ็มบัปเป้โอ้โหฝั่งนู้นก็ดีฝั่งนี้ก็ดีว่ะ เอ็มบัปเป้รอยิงอย่างเดียวว่ะแบบนี้นะฮะ นะผม เอ็มบัปเป้ยิงไปหนึ่ง assist โดยเนมานะฮะเบิกไว้ยังนะ โรเบอร์สันก็จี๊ดนะ เดบรอย เบิกไว้ไปแล้ว
He's got options out wide.
หลุด หลุดมีคนอยู่ข้างหน้าแทง ผมลืมไปว่ามันส่งบอลไม่ดีน่าจะเปิดนะเมื่อกี้ น่าจะเปิดนะฟรังกี้เดยองปิดสบาย ไม่ไหวเดยองไม่ไหวนะฮะ เบิกไว้ไป แล้วกระชากมาฝั่งนี้
Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
หลุดหรือ เปล่า เอาดิเอาดิ โกเมส
He's left his man.
โอ้ย มาได้สามสี่คนเลยนะ โอเคผมสองศูนย์ฮะ
And that is that.
แม่
Solid,
เบิกวาได้ assist ไปหนึ่งนะผมลูกแรกเลยฮะ
not especially fancy, always in control. They did enough to win it.
โอเคเรามาดูว่าใครได้ไปเม็ด
Your reflections then, Jim?
นี้
There's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
เอ็มบัป เป้นะผม เนมาเบิกวาย นะฮะ เท่ากันเลยนะผมเบิกวาย ฮะ
That eased the pressure on the strikers.
ชอบนะ เข้า มือผมนะชอบนะ
They afforded to be patient, and it's all paid off.
ผมชอบนะพวกเนี้ย ไอ้พวกริมเส้นโหดๆวิ่งเร็วๆเนี่ยชอบนะอย่างน้อยมันก็ได้กระชากไปก่อนนะฮะ โอเคผมมา นัดที่สองนะฮะ นัดที่สองจะเป็นยังไงเบิกวายนะผมนัดนี้มีแฮร์รี่เคนมาด้วย
Get a whole lot better than this.
นะ มีแฮร์รี่เคน
The conditions are utopian.
เพื่อนร่วม ทัพมาด้วยนะผมอาจจะเข้ามือกว่าเดิมนะแฮร์รี่เคนถ้า
The sky is blue,
มีพวกเบิกวายเงี้ย
and the players are with us for a football match so widely.
พวกที่เล่นด้วย กันอยู่แล้วนะมา
Is going to have its work cut out
เมสซี่
Trying to keep him quiet.
เฟรงกี้เดยอง
Oh, the scourge of so many strikers.
เบิกไว้เข้ากลาง เข้ากลางลองยิงเท้า ซ้าย
He's gone for it!
นี่แหละนะผม
Relief, it just needed better contact.
<laughs> มันยิงไม่ค่อยดีนะผมแต่ ความเร็วได้นะ
Look, it, it was achievable, Peter, but
เบิกไว้เดี๋ยวต้อง ลองยิง ดู
it needed his best.
นะ แฮร์รี่เคน
And it's Kane.
แฮร์รี่เคนมา เบิกไว้ไปแล้วหลุด หลุดแน่นอนได้เปิดแน่ๆโอ้โหมีปัดมีปัดนะผม
Here's the cross.
มีปัดฮะ เร็วจริงเร็วจริง นะผมเบิกไว้เร็วจริงฮะ
Hoists it forward.
ดูเปิด
Ronaldo
ฟันไดเ อา
tries lifting it over. He's had a go!
โดนดิครับผมโอ้โหลูกนี้นะฟันไดพลาดนะผม เจอเปเป้เรียบร้อยเลยฮะคนนี้
Speed of thought, efficiency of movement,
เปเป้มันเก่งอยู่แล้วเว้ย ผมให้อันดับหนึ่งเลยนะเอ็มบัปเป้ถ้าในใจผม
and certainty of outcome.
นะ
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone.
มา มาฮะโรเบร์ตสันโรเบร์ตสันโรเบร์ตสัน
Robertson.
แทงไปเดยอง มาที่เบิกไว เบิกไวเบิก ไว
He gets past his man.
เบิกไวมีคนขอ ให้มง <laughs> นิดเดียวแฮร์รี่เคน โอ้แฮร์รี่เคนมันก็มงไม่ดีด้วยอะทุกคน แฮร์รี่เคนมันมงไม่ดีอะ อือเสียโอกาสว่ะ มาที่เบิก ไว้อีกที
Forward it goes.
เบิกไว้ เบิกไว้เบิกไว้หรือเบิกไว้ ช่างมัน
Ball's out on the left now.
ไปก่อน ยังได้ ยังได้ยังได้
Going through.
ล็อกเข้าในหนึ่งทีโอ้โหเจอสาม
Oh, sweet feet.
ไม่ไหวไม่ไหว เจอสามไม่ไหว โอ้โหหมดเวลาครึ่งแรกครับผม
Half-time whistle goes.
โดนไปหนึ่งลูกแล้ว
So there you have it.
โอ้โหเสียดายแฮร์ รี่เคนว่ะ
Quite small half of football.
เราเปลี่ยนตัวก่อนนะ ฮะแฮร์รี่เคนไม่ไหวจริงอ่ะไม่ไม่
Still had its moments, but ultimately produced just one goal.
ไม่เข้ากับผมเลยอ่ะ มันไม่เข้ากับผมเลยเอาจริง
Nobody game Well, they definitely won't be happy with that half. They seem to lack a bit of desire, especially going forward. It wouldn't surprise me to see a change or two.
โอเคมาต่อครึ่งหลังนะผม แฮร์รี่ เคนไม่เข้ากับผม
The action is back underway.
จริงๆอ่ะ โรเบร์ตสัน
Rousing team talk.
เบิกไวมาที่เดบรอยแทงไป
De Bruyne.
เบิกไว
Helps available out wide.
มาอย่างนี้เปิดโด่งๆเมสซี่ได้มุงเอ็มบัปเป้
Fence has got rid of that.
วีเอราขอยิงไกลโอ้โห
Shot goal!
มีปัดครับผม แม่บุกชุดนี้
He's there to make a great save.
มันว่ะ ฮะ
Well, as Tesco, Peter, the keeper has just received an A-plus grade.
บุกชุดนี้มันนะ ฮะ เมสซี่จะ เปิด เข้าไป ฟันไดได้มุงโอ้โหไม่เข้า
He's done very well to get to that.
ฮะ บุกชุดนี้มันนะฮะ
Van Dijk was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
เอ็มบัปเป้ เบิกวายวิ่งเลยครับผมหลุดแน่ๆ
Out to the left it goes.
ที่รู้ๆคือหลุดแน่ๆได้ยิงขอ
Oh, it's opened up nice big chance!
ปั่นโค้งโอ้โห
In it goes!
ปั่นได้ด้วยครับผม เบิกวายฮะ
Rarely outwitted one-on-one.
ปั่นได้ด้วยนะผม
Once more, he gets the better of the keeper.
โอเคนี่คือข้อดีของความเร็ว ทุกคน
Peter, I can tell you that was nothing short of a...
นี่คือข้อดีของ ความเร็วฮะ ไป
Look, this can still go either way.
เบิกวาย อีกที
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
เบิกไว้ ไป อาโนว่ะ โอเคยังได้อยู่ฮะ ปัญหาของอานูว่ะแม่งแข็งโป๊กอานูเนี่ย
Gets away from his opponents.
มาขออีกทีอีกที นิดเดียวครับผม เอามาอย่างนี้ยิงติดเซฟเตยองยิงโอ้โหไม่เข้ายังไงโอ้โหนิดเดียว
And a second time. And no,
โอ้โห
he couldn't find the finish.
เอาว่ะ บุกชุดนี้มัน
It's a very watchable game, isn't it?
ว่ะนะผม เบิก วายฮะ
Any goal from here could, could well be the winner.
ใครมี เบิกวายไม่ต้องเสียใจครับผมคุณได้ตัวดีฮะ ฟานได นี่แหละนะครับผมที่ต้องการ กลับมาก่อน
De Bruyne.
ไปครับผมเบิกวาย
Looking for space out wide.
ทันครับผม วิ่งก็ทันเปิดก็ดีโอ้โห ดีทุกอย่างอยู่เป็นจบสกอร์
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
แหมอยากได้เหลือ เกิน อยากได้กว่าแฮร์รี่เคนก็ตัว นี้แหละ นะ อยากได้กว่าแฮร์รี่เคนก็ตัวนี้แหละ เอ็มบัปเป้ส่งมายังไงสิ
Here it is now, surely!
เคลียร์
No messing about, just bludgeoned away.
โอเคผมหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ฮะ
And that's that.
เบิกวายครับผม
Very good game of football.
โอ้โหนี่แหละ นะผม
No winner, but both sets of fans have got their money's worth.
นะฮะ สรุปเลยคือเบิก วายอ่ะนะ
Fine entertainment.
ดีทุกอย่าง
It ends all square.
ข้อเสียของเบิกวายก็ คือ
Your thoughts on today's game then, Jim?
ส่งสั้นไม่ค่อยดี
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a, a good variety in this game, despite it being anticlimactic.
นะ ส่งสั้น ไม่ค่อยดีนะครับผม นี่ไงเบิกวายได้ไป เจ็ดจุดห้า ส่งสั้นไม่ค่อยดีเปิด บอลเปิดบอลปานกลางก็
So that's it for today.
คือดีนะครับผม
Thank you, Jim.
ความเร็วเนี่ย
And good afternoon all.
จี๊ดสุดๆดีมากนะฮะแล้วก็ความแข็งแกร่งใช้ได้เลยนะครับผมคนนี้ นี่แหละที่ต้องการนะเบิกวาย ตัวดีในแพ็กสเปอร์ในรอบนี้นะผมเบิกวายฮะ นะผมโอเควันนี้ก็รีวิวเสร็จไปเรียบร้อยเป็นที่น่าพอใจนะตัวเนี้ย เป็นที่น่าพอใจเลยนะผมเข้ามือผมสุดๆอะบอกเลยนะโอเค ไงวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะผมใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.